สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Most News ค่ะ เป็นประจำแบบนี้นะคะ วันนี้ค่ะ วันอังคารที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับเราสองคนค่ะ ดิฉันแนนนรดาก่อสุวรรณค่ะ
และดิฉันปิ่นปราศัยแตงเที่ยงค่ะ
วันนี้นะคะถือว่าหรือว่าในสัปดาห์นี้หลาย ๆ โรงเรียนเนี่ยเริ่มที่จะเปิดเปิดเทอมกันแล้วนะคะ ยังไงก็มีการวางแผนจราจรในช่วงเช้ากันสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่การจราจรนั้นจะได้ไม่ติดขัดกันมากค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะสำหรับข่าวสารในแวดวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมนั้น เรานำมานำเสนอคุณผู้ชมเป็นประจำแบบนี้ในช่วงเวลาเที่ยงตรง น่าจะไม่มีปัญหาในเรื่องของรถติด เพราะฉะนั้นค่ะพักเที่ยงแบบนี้เสพข่าวสารในส่วนของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมไปด้วยจะได้เป็นการเพิ่มพูนในส่วนของความรู้ค่ะสำหรับในช่วงของ MOST UPDATE วันนี้นะคะ น่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะ เรื่องแรกค่ะ ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ได้มีการส่งผู้เชี่ยวชาญทางด้านภูมิสารสนเทศค่ะ ปฏิบัติร่วมทีมฉุกเฉินแห่งชาติ เพื่อที่จะนำไปช่วยในส่วนของประเทศเนปาลจากเหตุการณ์เกิดแผ่นดินไหวขึ้นนะคะ และอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ปีการเปิดตัวโครงการ Enjoy Science สนุกวิทย์พลังคิดเพื่ออนาคตค่ะ
ค่ะ แล้วก็ยังมีนะคะเรื่องราวของนวัตกรรมแห่งอนาคตค่ะ นวัตกรรมนี้ก็คือนวัตกรรมวัคซีนพืชค่ะ ที่จะสามารถช่วยในเรื่องราวของผักผลไม้ค่ะ ให้โตได้ดีในทุกสภาพเลยนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ เป็นเรื่องของการสัมมนาระบบสเต็มเซลล์ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และก็ประสบการณ์ระหว่างนักวิจัยนั่นเองค่ะ
ทั้งหมดนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในช่วงนี้กับ MOST UPDATE ค่ะ ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ โดยสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศค่ะ หรือว่าสทอพนะคะ ได้ทำการส่งผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิสารสนเทศร่วมกับทีมฉุกเฉินแห่งชาติค่ะ เพื่อที่จะไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากการเกิดโศกนาฏกรรมสุดสะเทือนใจเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลค่ะ จากการเกิดโศกนาฏกรรมสุดสะเทือนใจที่ประเทศเนปาลได้ทำการฆ่าชีวิตประชาชนและนักท่องเที่ยวหลายพันคน ถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์ภัยพิบัติครั้งร้ายแรงที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในแผ่นดินเนปาลในรอบ แปดสิบ ปี ซึ่งนานาชาติรวมทั้งองค์กรเอกชน คณะบุคคล ได้เร่งระดมให้ความช่วยเหลือชาวเนปาลกันอย่างท่วมท้นเช่นเดียวกันกับทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือสทอพ ได้มอบภาพที่บันทึกภาพบริเวณพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลด้วยดาวเทียมไทยโชตเพื่อที่จะทำการดูสภาพการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ทั้งก่อนและหลังโดยได้ทำการมอบให้กับองค์การสหประชาชาติในฐานะที่เป็นตัวแทนประเทศไทยในโครงการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอวกาศเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกเพื่อสนับสนุนข้อมูลให้กับประเทศสมาชิกในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติซึ่งประเทศเนปาลนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศสมาชิกด้วยและได้ทำการมอบอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันซึ่งล่าสุดค่ะทางสทอพ.ได้ทำการสนับสนุนเจ้าหน้าที่เพื่อทำงานกับทีมคณะแพทย์จากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติร่วมปฏิบัติการแพทย์ในภาวะสาธารณภัยในประเทศเนปาลด้วยการสนับสนุนแผนที่และข้อมูลภูมิสารสนเทศซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆอาทิการค้นหาการเข้าถึงระหว่างวันที่ สิบ ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ประเทศเนปาล โดยทำการเดินทางออกจากประเทศไทยเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาเวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจบทบาทหน้าที่นะคะที่ทางประเทศไทยนั้นได้มีการยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือในส่วนของประเทศเนปาลเชื่อว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้นอกจากได้รับการช่วยเหลือจากนานาอารยประเทศแล้วคงจะต้องถึงระยะเวลาของการบูรณาการทั้งในส่วนของพื้นที่ที่ถือว่าเป็นพื้นที่มรดกวัฒนธรรมของโลก
ค่ะ
คงจะต้องใช้ระยะเวลาอีกมากพอสมควรค่ะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นด้วยน้ำใจของคนทั้งโลกก็จะทำให้ประเทศเนปาลนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามลำดับอย่างแน่นอนก็เป็นกำลังใจให้กับเหตุการณ์ที่สูญเสียไปในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ไปติดตามในเรื่องราวต่อไปนะคะ นวัตกรรมที่เราจะนำมาเสนอเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นนวัตกรรมแห่งอนาคตเลยค่ะ เพราะว่าในเรื่องราวของวัคซีนพืชเนี่ยจะสามารถช่วยให้ผักแล้วก็ผลไม้เติบโตได้ดีในทุกสภาพเลยค่ะ นายสัตวแพทย์กสิเดช ธีระนิตยทาน ประธานเจ้าหน้าที่นวัตกรรมบริษัท Green Innovative Biotechnology จำกัดกล่าวว่า ตนและคณะจากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ได้ต่อยอดผลงานผลิตภัณฑ์ วัคซีนพืช ในแบรนด์ไทยที่ชื่อออมสิน และในแบรนด์ที่ส่งออกต่างประเทศชื่อบิ๊ก เป็นนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ปัจจัยทางการเกษตรที่ตอบโจทย์ คนทำเกษตรกรรมยุคปัจจุบันและอนาคต ที่ต้องเผชิญกับสภาพดินฟ้าอากาศที่แปรปรวน และภาวะโลกร้อนได้เป็นอย่างดี จากผลงานวิจัยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคือไคโตไอลิโกเซคาไรด์ นายสัตวแพทย์กสิเดชได้กล่าวต่อไปว่าสำหรับผลิตภัณฑ์วัคซีนพืชนี้ใช้ได้ทั้งในพืชยืนต้น ผักผลไม้ ข้าว ยางพารา ปาล์มน้ำมัน และในสัตว์เลี้ยง โดยใช้กับผลไม้จะช่วยเพิ่มปริมาณผลผลิต เพิ่มขนาด รสชาติ และสี ช่วยให้ผลผลิตนอกฤดูกาล ป้องกันโรคพืช จากการเข้าทำลายของเชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย และเชื้อไวรัสได้หลายชนิด หากใช้กับปาล์มน้ำมัน อนุภาคของธาตุอาหารระดับนาโน จะช่วยให้ซึมเข้าสู่เซลล์พืชได้ทันที ช่วยในเรื่องของการฟื้นตัวของพืชหลังการเก็บเกี่ยวได้อย่างรวดเร็ว มีความเข้มข้นของธาตุอาหารเพิ่มมากขึ้น ช่วยให้พืชได้รับธาตุอาหารอย่างครบถ้วน ผลผลิตใหญ่และดก ในขณะที่สามารถลดการใช้ยาปฏิชีวนะ และปุ๋ยเคมีลงได้ถึง ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถช่วยลดทั้งโรคพืชและแมลงศัตรูพืชได้ดีพร้อมๆกัน อีกทั้งยังช่วยเปลี่ยนโครงสร้างดินให้ร่วนซุย ได้สิ่งสิ่งมีชีวิตตามระบบนิเวศกลับคืนมาอีกด้วยค่ะ
ถ้าฟังถึงคุณสมบัติพิเศษที่มีมากมายขนาดนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการป้องกันโรคพืช แมลงศัตรูพืช หรือช่วยในกระทั่งเรื่องของระบบอากาศที่แปรปรวน แล้วพืชนั้นยังสามารถออกนอกฤดูกาลได้ หรือแม้กระทั่งสามารถนำไปใช้กับสัตว์เลี้ยงได้ น่าอัศจรรย์ใจมากๆสำหรับนวัตกรรมวัคซีนพืชตัวนี้นะคะ ต้องรู้ต้องดูในส่วนของความสำเร็จในขั้นตอนต่อไปที่นำไปต่อยอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในการที่จะนำเสนอในส่วนของแบรนด์ไทยในฐานะที่ชื่อว่าออมสิน และก็ในแบรนด์ต่างประเทศที่มีชื่อว่าบิ๊กก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับนวัตกรรมตัวนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นถือว่าเป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งอีกระดับหนึ่งที่จะสามารถมาช่วยพัฒนา แล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไทยได้แน่นอนค่ะ อีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือการเปิดตัวโครงการ Enjoy Science สนุกวิทย์พลังคิดเพื่ออนาคตค่ะสำหรับโครงการนี้มีระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควรนะคะ ระยะ ห้า ปีภายใต้งบประมาณกว่า เก้าร้อย ล้านบาท เป็นการที่จะนำมาเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจ แล้วก็ส่งเสริมศักยภาพทางการแข่งขันของประเทศอย่างยั่งยืน ผ่านการพัฒนาการศึกษาในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม คณิตศาสตร์ หรือที่เรารู้จักกันในนามของ สเต็ม นั่นเองค่ะ รวมไปถึงการศึกษาสายอาชีพ แล้วก็ครอบคลุมทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยค่ะ ซึ่งความร่วมมือกันในครั้งนี้นะคะ เป็นของเชฟรอนประเทศไทยร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติ หรือว่า สวทน ค่ะ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรือ อพวช สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือ สพท สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา หรือ สอส สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือ สสวท กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน และสถาบันคีนันแห่งเอเชียค่ะ โดยทางด้านคุณไพโรจน์กวียานันท์ประธานกรรมการบริหารบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดได้กล่าวค่ะว่าเชฟรอนมุ่งมั่นที่จะสร้างความร่วมมือที่ยั่งยืน เพื่อทำการพัฒนาเศรษฐกิจไทย ซึ่งเราให้ความสำคัญกับเรื่องการศึกษามาตลอดระยะเวลามากกว่า ห้าสิบ ปี นับตั้งแต่เริ่มดำเนินกิจการในประเทศไทย ซึ่งในขณะนี้เราก้าวเข้าสู่สังคมที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม จึงเห็นได้ว่าวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม และคณิตศาสตร์ เป็นศาสตร์พื้นฐานที่ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ทางด้านนวัตกรรม เศรษฐกิจ การพัฒนาคุณภาพชีวิต และความมั่นคงของประเทศไทยโดยภายในงานนะคะ เชฟรอนประเทศไทยได้ร่วมกับ สวทช รวมถึงหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องได้ทำการแถลงเปิดตัวโครงการ ประกวดออกแบบนวัตกรรมการพิมพ์แบบ ทรี ดี หรือว่า สาม มิติค่ะ กับหัวข้อที่มีชื่อว่า Enjoy Science Let's Print the World ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมนำร่อง เพื่อทำการส่งเสริมความคิดความสร้างสรรค์ในเชิงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้แก่เยาวชน และบุคคลทั่วไปที่สนใจด้วยนะคะ โดยผู้ที่สนใจเข้าร่วมการประกวดในโครงการ Enjoy Science Let's Print the World นั้นก็สามารถที่จะสมัครได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ โดยวิธีการนั้นก็คือส่งร่างการออกแบบภาพสามมิติ และบรรยายถึงผลงานที่ต้องการจะสร้าง รวมไปถึงเอกลักษณ์และประโยชน์ใช้สอย ซึ่งความยาวจะต้องไม่เกิน สอง หน้ากระดาษ เอ สี่ พร้อมกับเขียนชื่อนามสกุลและสถานที่ติดต่อหรือหมายเลขโทรศัพท์ไปที่ ทรี ดี แอท เอ็น เอส ที ดี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะสามารถส่งได้นะคะทาง Inbox ของ Facebook Enjoy Science Let's Print the World ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเลือกได้ทางช่องทางใดทางหนึ่งนะคะ โดยจะทำการประกาศรายชื่อผู้สมัครที่ผ่านเข้ารอบ หนึ่งร้อย คนแรก ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดในแต่ละประเภทนั้น จะได้รับตั๋วเครื่องบินพร้อมที่พักและเข้าชมงานที่ประเทศเยอรมนี และได้รับชุดเครื่องพิมพ์แบบ สาม มิติพร้อมอุปกรณ์เป็นรางวัล รวมถึงรางวัลอื่นๆ มีมูลค่าของรางวัลทั้งสิ้น หกแสนแปดหมื่น กว่าบาทเลยทีเดียวค่ะ หรือคุณผู้ชมสามารถที่จะดูรายละเอียดแล้วก็กฎกติกาต่างๆ ในการเข้าแข่งขันเพิ่มเติมได้นะคะที่ Facebook Enjoy Science Let's Print the World นั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆสำหรับน้องๆเยาวชนแล้วก็บุคคลทั่วไปที่มีไอเดียดีๆแล้วอยากจะโชว์ของสนใจก็รีบสมัครเข้าไปได้เลยนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ แปด มิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะ
ค่ะ ไปที่เรื่องราวของการสัมมนากันบ้างดีกว่าค่ะ กับการสัมมนาระบบสเต็มเซลล์นะคะ จุดประสงค์ของการจัดงานนี้เนี่ยก็เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ของเหล่านักวิจัยนั่นเองค่ะ ศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านชีววิทยาศาสตร์ หรือ ทีเซล กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติ จัดสัมมนาวิชาการเรื่อง Stem Cell Registry from Research to Applications ซึ่งงานนี้จัดขึ้นในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ เวลา สิบสาม นาฬิกาจนถึง สิบห้า นาฬิกาตรง ที่ชั้น สิบสี่ อาคารจัตุรัสจามจุรี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จุดประสงค์ของงานนี้ก็เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ระหว่างนักวิจัยเซลล์ต้นกำเนิดในประเทศไทย รวมถึงนำเสนอหลักเกณฑ์และแนวทางการขึ้นทะเบียนเซลล์ต้นกำเนิดในประเทศไทย เพื่อนำไปสู่การจัดทำระบบฐานข้อมูลการขึ้นทะเบียนเซลล์ต้นกำเนิดในประเทศไทย ผู้ที่สนใจสัมมนานะคะ สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง หก สี่ สี่ ห้า สี่ เก้า เก้า ต่อ หนึ่งสี่สอง ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานสัมมนาที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลองค์ความรู้ต่างๆ รวมถึงข้อเสนอแนะในแต่ละเรื่องราวเพื่อนำไปกะทำในส่วนของการจัดการ
ใช่ค่ะ
ระบบของ สเต็มเซลล์ที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในอนาคตข้างหน้าค่ะ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เรามานำมาฝากในวันนี้นะคะกับ Most Update ค่ะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ในช่วงหน้าเรื่องราวของ Most World น่าสนใจทีเดียวรอคุณผู้ชมอยู่สักครู่ค่ะ
ค่ะ